สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมวันนี้อยู่กับ Exo Hero นะคะ ก็เกมนี้เนี่ยยังเล่นอยู่นะคะ ยังไม่ได้เลิกก็วันนี้แม่บ้านจะมาเปิดสุ่มตัวละครกันเหมือนเดิมนะคะ โดยที่ ตอนนี้เขามีตู้The Reverse World เข้ามานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็คือจริงๆแล้วถ้าพูดตรงๆ พวกเนี้ยเป็นตัวละครตัวผู้ชายนะคะ แต่ว่าพอมีเฟกคอเข้ามา เขาก็กลายเป็น ตัวผู้หญิงกันนะคะทีเนี้ยตัวที่แม่บ้านอยากได้นะก็คือเราอะuloom ตัวนี้นะคะ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะแต่ว่าขอเสียงออกเสียงว่า uloom แล้วกันเนาะคืออยากได้ตัวนี้มาตั้งนานแล้วนะแบบอยากได้ Fatecore ของมันนะคะ ก็เลยเอ้ยจริงๆอะเบอร์นาวัสก็ชอบนะ แต่ว่าขอ uloom ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเลือกได้แค่ตัวเดียว ก็เพจพร้อมใจพร้อมปะ หวังว่าจะไม่ต้องการันตีนะ เพราะว่า มันก็ใช้เยอะเหมือนกันโอ้ครั้งแรกลดเหลือ200เพชรด้วยแฮะเอาล่ะค่ะทุกคนมาลุ้นกันเลย ไปเลย มีคนช่วยแม่บ้านด้วยล่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า ดวงแม่บ้านแบบเพิ่งนั่งสะสมมาใหม่จะมีดวงกับเขาไหม ผ้าคลุมดำมาแต่ไกลเลยค่ะ โห200เพชรกับรอบแรก เออเหอะมันลดราคาให้เราแล้วมันลดดวงให้เราด้วยปะเนี่ย โอเคต่อไปค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้แม่บ้านจะไม่ได้แบบว่าตัดแบบเร็วๆนะคะ ก็จะนั่งเปิดกันไปเรื่อยๆลุ้นไปกับทุกคนด้วยนะแดงแดงก็คือ ถ้าเผื่อใครเคยมาดูเกมนี้ครั้งแรกนะคะ เวลาออกเฟดคอมันจะเป็นผ้าคลุมสีแดงๆส้มๆนะคะ ออกแดงๆมากกว่า ก็แต่ถ้าเป็นสีรุ้งก็คือ5ดาว แต่ถ้าไม่ออกอะไรเลยแบบนี้ก็จะเป็น4ดาว
ดีใจล่ะ
เย้ รอบที่2ผ่านไปแล้ว โอเค โอ้ยปิดตา ก็ปิดตาครับ มังกรนี้คือลูกชายของแม่บ้านเองนะอ้าวโหโอ้โหแสงเสริงไม่มาจริงๆเหรอ ไม่เป็นไร เพิ่งจะรอบที่3มั้ง มาเลยก็ดีนะมาเลยก็ดีนะ ไอ้ปิดตาไม่อยากเห็น แสงสีแดงอ้าวอะไรจริงแดงแล้วจะเป็นuloom ไหม อุ๊ยมาแล้ว yes uloom มาแล้ว ว้าว มาแล้วค่ะ 3 รอบเท่านั้นเอง ไวมาก ไวมากๆ โอเค เท่ากับว่า วันนี้แม่บ้านนะคะ ที่เปิดนะคะ คลิปนี้มันก็จะสั้นมากๆเลย แม่บ้านเปิดไปทั้งหมด 3 รอบเท่านั้นนะคะ ผลประกอบการก็เดี๋ยวหาก่อน คือแต่ว่าเราไม่ได้ตัว 5 ดาวเลยนะ uloom เป็นธาตุแมชชีนนะคะ ก็ขอแบบเลือกแบบนี้เลยจะได้หาง่ายๆเนาะ นี่ ตัวนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแม่บ้านมีตัวเขาอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่มีเฟสของนะคะ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมแม่บ้านอยากได้ตัวเขามานะคะ โอเค ก็ <laughs> เร็วมาก อันนี้คือเป็นความชอบส่วนตัวนั้นแล้วตัวนี้มันก็มีประโยชน์อยู่นะคะ แต่ว่าแม่บ้านยังไม่เคยได้ไปลองใช้เขาเลยนะว่าเป็นยังไงก็ โอเค อย่างน้อย ผลบุญที่ทำมาสำหรับ Exo Hero ก็ยังได้ผลอยู่นะคะ เพราะว่าช่วงหลังๆมาไม่ได้เปิดตู้เลยนะ เพราะว่าเพจไม่พอ โอเค ยังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด Subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ ใครสนใจอยากจะสนับสนุนช่องแม่บ้านก็สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้เลยนะคะ แม่บ้านจะขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกคนนะคะ ที่สมัครกันเข้ามานะ เป็นกำลังใจที่ดีให้แม่บ้านมากๆเลย โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย